นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้หมอรู้สึกประทับใจ ร้องไห้ จริงๆนะจะรู้สึกกันจริงๆอ่ะรู้สึก ก็จะลองจริงๆว่าจะจะลองจะก็ไปต่อไม่ได้แล้ว สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับหมอผมสตอรี่ วันนี้นะครับหมอมีเรื่องประทับใจอย่างหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตของการเป็นหมอปลูกผม มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าการเป็นหมอปลูกผม มันจะมีอะไรก็แค่ปลูกผมให้คนไข้คนหนึ่งแล้วก็ไปปลูกอีกคนนึงแล้วก็ไปปลูกอีกคนนึงทำซ้ำๆอยู่แค่นั้น จะมีอะไรให้น่าประทับใจล่ะครับ จริงๆมันมีนะครับ มันมีอะไรที่ลึก และก็เยอะกว่านั้นครับในการที่เป็นหมอปลูกผม วันนี้จะมายกตัวอย่างสิ่งที่หมอรู้สึกประทับใจจนแทบจะน้ำตาไหลเลยครับ อันนี้พูดกันจากใจจริงๆนะครับว่ารู้สึกดีมากๆกับคนไข้คนนี้ครับ ไม่ใช่เพราะว่าคนไข้น่ารักหรือดีกับหมอหรือจ่ายเงินให้หมอเยอะนะครับ แต่คนไข้คนนี้ทำผมไปแล้ว แล้วมีชีวิตที่เปลี่ยนไป และหมอก็รู้สึกดีกับเขามากๆ เพราะว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนั้นควรจะเกิดกับเขาตั้งแต่ในช่วงที่เขาไม่ได้มีการปลูกผมแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ นั่นก็คือหมอได้ปลูกผมให้กับน้องวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ ต้องขออนุญาต ไม่พูดถึงชื่อของน้องหรือไม่เอ่ยให้รู้ว่าน้องเป็นใครนะครับ เพราะว่าจริงๆ เจ้าตัวเขาอาจจะดูอยู่ แต่เขาอาจจะยังไม่อยากเผยแพร่ก็ได้นะครับ แต่หมออยากจะยกตัวอย่างเป็นคร่าวๆแล้วกันครับ ให้พอจะนึกภาพออก น้องคนนี้นะครับเป็นน้องที่อยู่ในวัยเรียน ซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเด็กที่อยู่ในวัยรุ่นหรือวัยเรียนเนี่ยเขาจะต้องมีสังคม มีความรู้สึกว่าตัวเองจะต้องดูดี เพื่อให้สามารถเป็นที่ยอมรับของสังคม หรือเข้าสังคมได้ และเป็นวัยที่จะต้องแสดงออกหลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องของความสามารถพิเศษ และเรื่องของการเรียนนะครับ แต่หากวัยนี้นะครับมีอุปสรรค อ่าอย่างเช่น เรื่องของหน้าตานะครับ หรือแม้แต่เรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วเป็นผลทำให้บุคลิกภาพเสียไป สิ่งเหล่านี้ที่หมอพูดมาก่อนหน้านี้ อาจจะไม่ได้มีเกิดขึ้นในช่วงวัยของเขาก็ได้ครับ เช่นการแสดงศักยภาพที่ดีหรือว่าเหมาะสมหรือพิเศษสำหรับคนคนนั้น และน้องคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับ ที่หมอเห็นว่าน้องเขาอยู่ในวัยเรียน และไม่มีความมั่นใจในการเข้าสังคม ไม่มีความมั่นใจในการแสดงศักยภาพที่เขามีอยู่ เขาจึงตัดสินใจเข้ามาปรึกษาหมอ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ เพราะปัญหาศีรษะล้านของเขาเนี่ยในวัยของเขานะครับ เมื่อเทียบกับคนอื่น ถือว่าเป็นเยอะมากนะครับ แทบจะหมดบริเวณที่ควรจะเป็นเลยครับ ดังนั้นหมอเลยตัดสินใจว่าคนนี้ยังไงก็ต้องแก้ไขให้เขาให้ถึงที่สุดนะครับ และผลลัพธ์ต้องดูดีเพื่อให้น้องเขากลับมาใช้ชีวิตในวัยของน้องเขาให้ได้ และมันก็เป็นไปตามที่หมอตั้งใจเลยครับ สิ่งที่หมอได้ทำไปให้กับน้องเขาก็คือการปลูกผมย้ายรากเพื่อแก้ปัญหาที่เรียกว่าหัวล้านของเขา ให้หายหรือว่ากลับมาเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่สังคมได้อย่างมาดมั่นขึ้น และเมื่อการปลูกผมไปครบหนึ่งปี หมอเคยขอน้องเขาว่าหมออยากจะเห็นว่าเราทำอะไรบ้างในระหว่างนี้ เพื่อที่หมอจะได้แนะนำได้ว่าเราควรจะทำหรือเปล่า หรือหมอจะได้เตือนได้ว่าสิ่งเนี้ยมันจะมีผลกระทบกับการปลูกผมหรือเปล่า โดยการขอ Instagram ส่วนตัวน้องเขามานะครับ จริงๆแล้วหมอไม่ได้มีจุดประสงค์จะบอกอย่างนั้นละครับ หมอแค่อยากจะรู้ว่าหลังปลูกผมน้องเขาจะมีความเคลื่อนไหวอะไรใน Instagram ของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า ปรากฏอย่างที่หมอคาดเลยครับ หลังจากที่ก่อนที่จะมีการปลูกผมใน Instagram ของน้องเขาแทบจะไม่มีรูปอะไรที่เกี่ยวกับตัวเขาเลย อาจจะมีรูปลักษณะของเพื่อนเล่นดนตรีวงดนตรี แต่แทบจะไม่มีตัวเขาเลย หลังจากที่มีการปลูกผมไป มีความเปลี่ยนแปลงใน Instagram จริงๆด้วยครับ น้องเขามีส่วนร่วมกับเพื่อนๆมากขึ้น มีรูปเขาเพิ่มเติมใน Instagram เขาแสดงออกด้วยการเล่นกีฬา เล่นดนตรี ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ มีชีวิตที่สดใสขึ้น เหมาะสมกับวัยของเขา นั่นแหละครับ สิ่งที่เขาควรจะเป็นตั้งแต่ก่อนที่จะมีการปลูกผมและ ดังนั้นหมอเลยรู้สึกประทับใจและภูมิใจกับเคสนี้มากๆครับ ที่ได้มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของน้องเขากลับไปเป็นชีวิตที่ควรจะเป็นในวัยของเขา นี่แหละครับคือสิ่งที่ประทับใจที่หมออยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า ความประทับใจของการเป็นหมอปลูกผม มันก็มีเช่นกัน และเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆเลยครับสิ่งที่เราได้ทำไปให้กับคนไข้ แต่เราสามารถทำให้ชีวิตเขากลับมาเป็นชีวิตจริงๆ เป็นสิ่งที่หมอคาดหวัง และก็เป็นเป้าหมายที่หมอคิดว่าหมอจะทำต่อไปเรื่อยๆสำหรับคนไข้ของหมอ นั่นแหละครับ ปัญหาจริงๆเนี่ยสำหรับวัยรุ่นในวัยพวกนี้นะครับ จริงๆเราก็เจอคนที่มีปัญหาแบบนี้ได้ไม่เยอะหรอกครับ แต่ถ้าใครที่เกิดบังเอิญว่ามีปัญหาแล้วเนี่ย มันก็เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเขาถ้าเขาไม่พบแนวทางในการแก้ปัญหา หมอก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าชีวิตวัยรุ่นของเขาที่มันหายไป มันจะส่งผลอะไรกับการเป็นผู้ใหญ่ของเขา หรือจะส่งผลอะไรกับชีวิตเขาในอนาคตหรือเปล่า เขาจะเรียนจบหรือเปล่า อันนี้ก็บอกไม่ได้ครับว่าจริงๆแค่จุดนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขาไม่สามารถเรียนจบได้ หรือประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แต่ถ้าเขามีความสุขในช่วงวัยของเขาตามสิ่งที่ควรจะเป็นตามวัยที่เหมาะสม แล้วเขาประสบความสำเร็จ อันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาได้กลับมาถูกต้อง หมอก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่มีปัญหาคล้ายๆกับน้องคนไข้ที่มาดูแลกับหมอนะครับว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะเข้ามารักษาหรือมีศักยภาพเพียงพอที่จะได้รับการรักษาด้วยการปลูกผม ก็ทำเถอะครับเพื่อชีวิตที่มันดีขึ้น แต่ถ้าไม่มีโอกาสไม่ต้องกังวลหรือเสียใจหรือรู้สึกน้อยใจไปนะครับ ใช้ชีวิตของเราให้ดีที่สุดครับทำให้เต็มที่กับในช่วงวัยของเรา แล้วเมื่อไหร่ที่เราพร้อมและมีโอกาสค่อยมารักษาก็ได้ครับ หมอยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงการรักษาเหล่านี้ แล้วคิดว่าตัวเองจะต้องเจอปัญหาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งน้อยใจหรือเสียใจไปนะครับ เรายังมีทางออกอีกหลายๆอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ลองปรึกษาหมอดูก่อนก็ได้ครับ หรือถ้าคิดว่าปัญหาเนี่ยจะต้องแก้ไขอยู่แล้ว เราทำตัวให้มีความสุขไปก่อนได้ครับ ให้คิดว่าเป็นปัญหาจิ๊บจ้อยในอนาคตเราแก้ไขได้แน่ๆ อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้น้องๆมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ยังไงหมอเป็นกำลังใจให้นะครับ และพร้อมให้คำปรึกษาเสมอสำหรับน้องๆที่มีปัญหานะครับ ขอให้ทุกคนที่มีปัญหาเนี่ยอย่าลืมว่าเรายังมีทางออกและทางแก้ไขอยู่นะครับ อย่าเพิ่งคิดน้อยใจในโชคชะตา หรือเกลียดตัวเองไม่ชอบตัวเองในลักษณะแบบนั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เป็นยังไงครับกับความประทับใจของหมอต่อคนไข้ที่มาดูแลรักษาด้วยการปลูกผมกันนะครับ ใครที่มีความรู้สึกดีๆหลังการปลูกผม และอยากจะมาแชร์นะครับ มาแชร์ให้หมอฟังได้นะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องดีๆ และอยากจะให้เพื่อนๆของเราที่มีปัญหาอยู่ได้ฟังหรือแม้แต่ตัวเราเองต้องการแก้ไขปัญหาด้วยการปลูกผม อยากจะปรึกษาหมอก็ปรึกษาได้เลยนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอหน่อยนะครับ แล้วหมอจะหาเรื่องดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้หมอขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ